ความเชื่อของชาวไทยนับถือศาสนาพุทธที่มีมาแต่โบราณ เชื่อว่าควรงดการมีเพศสัมพันธ์ในวันพระและวันโกน เพราะคนโบราณถือว่าวันพระเป็นวันบริสุทธิ์ ไม่ควรทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับทางโลก ทางโลกี ควรละเว้นจากตัณหา แล้วไปวัด ฟังธรรม สวดมนต์ ภาวนา รักษาศีล หากมีเพศสัมพันธ์ในวันพระหรือวันโกน จะทำให้เทวดาประจำตัวมีฤทธิ์เดชน้อยลง ทำให้ไม่สามารถดูแลปกป้องเราได้เท่าที่ควร ทำให้เสื่อมราศี ชีวิตไม่ราบรื่น สิ่งชั่วร้ายเข้ามาแทรกแซงทำร้ายเราได้ง่ายขึ้น ทั้งยังทำให้ลูกในท้องเกิดจากวิญญาณเปรต สัมภเวสี หรือวิญญาณชั่วร้ายอื่นๆ ทำให้เด็กเกิดมาเป็นบุคคลที่ไม่ดี ดื้อด้าน ชั่วร้ายไปด้วย นอกจากวันพระวันโกน ไม่ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์กันแล้ว คนโบราณก็ยังเชื่ออีกว่า ในเดือนกันยายนของทุกปี ก็เป็นเดือนต้องห้าม เนื่องจากตรงกับช่วงเข้าพรรษาของทุกปีด้วย ด้วยความเชื่อว่าในเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ผีเปรตออกมาหากินกันอย่างวุ่นวาย และก็อาจจะมาจุติเป็นลูกของเราได้ เน้นย้ำงดการมีเพศสัมพันธ์กันในวันพระ วันโกนและวันสำคัญสำคัญในศาสนาต่างๆด้วย คนโบราณถือว่าวันเหล่านี้เป็นวันบริสุทธิ์ที่ไม่ควรทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับทางโลก ทางโลกี เพราะจะทำให้เกิดสิ่งอัปมงคลต่อชีวิต อย่าลืมทำทาน รักษาศีล สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ อธิษฐานขอพรให้มีความคล่องตัวในการดำเนินชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เพื่อการดำเนินชีวิตที่ราบรื่นของเรา สาธุครับ